ชี้มีเหตุผล ยุ้ยญาติเยอะปล่อยคลิปเสียง พร้อมชี้แจงปมยืมเงินแฟนคลับไม่คืนกว่า สามแสน ระบุน้อมรับขอโทษแต่เรื่องนี้มีเหตุผล อยากให้ฟังความทั้งสองด้าน จากกรณีที่มีแฟนคลับหอบหลักฐานเข้าแจ้งความนักร้องดังอักษรย่อยอยืมเงินแล้ว ไม่คืน โดยยืมไปถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้งรวม เป็นเงินกว่า สามแสน บาท และสุดท้ายถูกบล็อกการติดต่อทุกช่องทางนั้น ล่าสุด สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยุ้ยญาติเยอะได้โพสต์ชี้แจงผ่าน เฟซบุ๊ก ยืนยันว่าไม่ได้เงียบหายไปไหนแต่ก่อนหน้านี้เธอเป็นไข้หวัดใหญ่เสียงแหบเสียงหาย ไม่สะดวกจะพูด ซึ่งกับคู่กรณีก็ได้มีการนัดไกล่เกลี่ยกันแล้ว และมีการเลื่อนไปก่อนเพราะตรงกับตารางงานส่วนรายละเอียดนั้น อยากให้ฟังทั้งสองด้านผิดก็ว่าไปตามผิดยุ้ยน้อมรับขอโทษและแก้ไขเรื่องมันมีที่มาที่ไปแต่เหตุผลยุ้ยต้องมีค่ะ